วันนี้เรามาที่
วัด
วัดอะไรเอ่ย วัดพงสวัย
แล้วดู
พามีตังมาออกกำลังกายขึ้นบันได
โอ้ไม่ออกกำลังกายแล้ว
กี่ขั้นกี่ขั้น
พอละ2 ล้าน
<laughs> ไหนไหนนับขั้นไหมนับขั้นไหม
นับ
เดี๋ยวพาจะถ่ายคลิปมีตังขึ้นไปเรื่อยๆค่อยๆถ่ายทีละนิดทีละนิด
ไม่ใช่ว่าลืมนะ ไม่ใช่ว่าลืมนะ
ลืมนับเหรอ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปถึงแล้วเราไปขึ้นกัน
หนักกัน
โอ้มีพญานาคเป็นพระนาคปก
เลยอ่ะ
เดี๋ยวให้มีตังนับขั้น
ไม่ใช่แค่ทางลงก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ้โหไป
ไม่หมายถึงว่าทางลงอ่ะจะตกไหม
อืม
ตีละครั้งตอนสุดท้าย
<laughs> โอเคเดี๋ยว
หัวมันเบามากเลยอ่ะ
อธิษฐานก่อน แล้วก็เคาะไปข้างบนเลย
ไอ้ถ่ายอะไรก็ได้
ใช่
โอ้ย
อธิษฐานกับพระ
วางก่อนดิ
อธิษฐานกับพระพุทธรูป โอเค อ่ะเคาะไปเลย
ไม่ไปนู่นแล้ว โอ้
อืม
เหนื่อย อุ้ย
<laughs>
เมื่อยแล้วเนี่ย พอมันลื่นเลย อย่างนี้ ไม่ถือเอา เหนื่อยแล้วเนี่ย
กี่ขั้นแล้วกี่ขั้นแล้ว
โอ้ไม่ได้นับเลย
เอาอะไรเคาะก่อนเดี๋ยวค่อยนับตอนลง
ไม่ น้ำตาลง ต้องเคาะ
เก็บได้18ขั้นต่อปีอ่ะ ต่อขั้นนึง
เหนื่อยแล้ว
<laughs> เสียงพร้อมไหมลูก <laughs>
ฮะ หัวเสียงคอแปลก
โอ้ไม้กองเต็มเลยเขาไม่เอามากัน
ๆฮะ
เขาเรียกว่าลงไปกัน
เราก็ต้องเอาลงไป
เดี๋ยวเราก็ลงไปด้วยสิ
ไปสิ
แล้วเดี๋ยว เข้าไปดูปู่กับย่าก่อน
เขาไม่เอาลงมา
พ่อ
เดี๋ยวเราหยิบไปคนละ2-3ไม้
โอ้มันสูงมันเสียวอ่ะ
ปู่กับย่าขึ้นมาแล้วไป
มันเหมือนสไลด์ถ้ามีน้ำลงไปนี่คือสไลด์ลงไปเลย
<laughs>
ไม่ไหวก็เรากลับลงไปซะนะ ไม่ไหวก็กลับลงไปได้นะ
ครบแล้วเอาวางไม้ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาลงไป อย่าลืมนะ โอ้เป็นไงมองลงไปแล้วเป็นไงบ้าง
เสียวไหม
โอ้โห
ไม่
สูงมาก
ถ้าเป็นน้ำก็คือแบบ
ได้ยัง
ไปเลย
ใช่ <laughs> นู่นมีอีกนิดนึง
หอบโอ้โหหอบไปเนี่ย
พ่อข้างบนมีบันไดอีกนะ
<laughs> อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง จะสุดแล้วจะสุดแล้ว
มองเห็นทะเลไหม
ว่ามันตอนที่หนูอยู่ตรงนี้มันเหมือนจะ
จะหงาย
หงายหลังลงไปอ่ะ
อ่ะจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
มันเหมือนหงายหลังจริงๆนะอย่าอยู่ตรงเนี้ยหงายหลัง
บันไดเขาเอ็นไว้ข้างหลังหน่อยหนึ่งลูก
พ่อไปไหว้พระข้างบน
ป้า
อืม
เดินหอบก่อน
ปูหอบแล้ว
ไป ยังไม่สุด
ป้า
เคาะต่อค่ะ เดี๋ยวเราเอาไม้ลงไปให้เขาด้วยนะคนข้างล่างมีเขาเดี๋ยว ใจเหรอ
โอ้โห
เคาะเคาะ
แล้วเราก็ยืน
อะไร โอ้เป็นอาบอกสูงมาก
เห็นทะเลเห็นทะเลไปนู่นเห็นเรืออยู่ไกลมากเลยนะ
อ่ะขึ้นไปจะสุดแล้ว ใช่อ่ะไปจะสุดแล้ว โอ้โห อื้อหือ พระองค์ใหญ่มาก
โอ้มองไปด้านล่างเห็นเรือฝั่งนู้นแล้วอะ
โอ้โห
เห็นเรือฝั่งนู้นแล้วจริงๆนะ เลยก็อาจจะไม่เห็นแต่หนูว่าเห็น
สูงมาก
ลงมาแล้วแต่ลืมถ่าย
ลงมาแล้วเมื่อกี้เป็นนับบันไดไม่ตังบอกว่าเป็นตังนับบันไดจากขั้นข้างบนสุดนู้น ลงมาจนถึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ทั้งหมดเป็น
188
188ขั้น
เขาทำมาเพื่ออะไรอะ
เพื่ออะไร เพื่อให้เรา
ลดน้ำหนัก
ดูความศรัทธาเราว่าเราจะขึ้นไปไหว้พระได้หรือเปล่าถ้าเราศรัทธาเยอะ
โอ้มีที่อื่นสูงกว่านี้อีก
เราก็ต้องขึ้นไปให้ถึงเราต้องมีความศรัทธาสูง
รู้ไหมมีที่สูงกว่านี้อีกเป็นเจ็ดเจ็ดเอ้ยไม่ใช่7,000 3,790 ขั้น
โอ้อันนี้กี่ขั้น
188
188ขั้นโอเค
ไม่อันนั้น3,700 790ขั้นใช่ไหม ใช่ไหมนั่นแหละ
ใช่
ของเขาอ่ะมันจะสมมติว่าเราไปตอนเที่ยงคืน แล้วพอถึงก็ประมาณ24 ชั่วโมงอ่ะ
อ๋อไปนี่หรือเปล่าเขาคิชกูฏหรือเปล่านะ
ใช่เหรอ
ไปเปล่า
โอ้ไม่รู้อะ
<laughs> โอเคน่าจะใช่เนาะ โอเค <laughs> ปู่ถามเท่าไหร่ฮะ มีตังนับได้188ขั้นรวมไป2ขั้นล่างด้วย
188
<laughs> ไม่บอกจากไหนมาอีกอะ หนูว่ามีตังนับเลยแล้วนะพ่อนับเลยมากกว่ามีตังอีกเหรอเนี่ย <laughs> หนูว่ามีตังนับเลยไปสัก2-3ขั้น ย่าได้กี่ขั้นย่า ย่าได้กี่ขั้น
ประเด็นนะ
มีตังบอก188ขั้นรวม2-3ขั้นล่างด้วยนะ
อืม
<laughs>
แล้วก็1 2 3แบบเล็บอะ
โอเคนะเดี๋ยวปิดคลิปแค่นี้ดีกว่ามีตังเดี๋ยวเราไปดูไปที่อื่นอีกบ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบายเพื่อนๆดีกว่าให้มีตัง
193 อ่ะแล้วแต่ดวงใครดวงมันมีตัง 188
ให้มีตัง บ๊ายบายเพื่อนแล้วก็ให้ติดตามคลิปต่อไปบ๊ายบาย บ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ถามกลับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเย้
อย่ามานะสูงมาก
8 8
<laughs>